สวัสดีค่ะแม่อิ่มจากญี่ปุ่นนะคะ วันนี้อิ่มก็จะพามาผัดยากิโซบะยังไงให้อร่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อิ่มก็ใช้ผักตามนี้นะคะ อ่ากะหล่ำปี ถั่วงอก แครอท แล้วก็หอมใหญ่นะคะ แล้วก็เส้นยากิโซบะพร้อมผงปรุงค่ะ นี่แล้วก็มีหมู หมูที่เราหมักไว้เนาะ นี่แล้วก็ตั้งกระทะไว้ค่ะ ก็ใส่น้ำมันไปนิดนึง เราจะผัดเส้นค่ะให้เขารัดตัว เราต้องผัดเส้นกับพวกผักก่อนนะคะ เพราะว่าอย่าผัดยากิโซบะต้องเป็นจานต่อจานถึงจะอร่อยค่ะ นี่ผัดพอสะดุ้งไฟนะคะ เคล็ดลับเลยนะตรงนี้นะ เราต้องผัดเส้นกับผักแยกกันไว้ก่อน ก่อนที่จะมาปรุงรสค่ะ นี่ผักเราก็ผัดให้สลด เราใส่ผักแข็งลงไปก่อน กะหล่ำปีกับแครอทนะคะ แล้วก็ใส่ อ่า ถั่วงอกแล้วก็หอมใหญ่ทีหลังค่ะ นี่ผัดให้พอสลดแค่นี้ค่ะ พักใส่จาน แล้วก็มาใส่น้ำมันค่ะ อิ่มใช้น้ำมันหมูนะ จะได้หอมๆ จะได้ชวนน่ากินอยากกินเนาะ นี่ จะได้หิวไงพูดง่ายๆ <laughs> นี่นะคะ ก็ใส่หมูที่เราหมักไว้ค่ะ อันนี้หมูเดี๋ยวจะมีใต้ลิงก์นะคะ วิธีทำ นุ่มมาก อร่อยมากเลยค่ะ หมูสูตรนี้ เหลือถุงเดียวสุดท้ายเดี๋ยวจะหมักใหม่เนาะ นี่พอเสร็จแล้วผัดหมูได้ที่ก็ใส่ที่เราผัดไว้ค่ะ เส้นกับผัก นี่ค่ะ ก็ตลบตลบนะคะ แล้วก็เราจะใส่ผงปรุงรสของ อ่ายากิโซบะค่ะ ผงปรุงของยากิโซบะค่ะ เขาจะเป็นเซตมาเลยที่ญี่ปุ่นเขาจะแบบง่ายๆมากค่ะ มากค่ะเนี่ย ค่ะ แล้วก็ผัดให้เร็วๆนะคะ ตลบตลบกระทะไปเลยค่ะ อิ่มจะเมนูนี้จะตลบกระทะตลอด <laughs> ขยันกระดกนะ ไฟแรงนะคะ ไฟแรงเลยแหละ ตลบไปเรื่อยๆนะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ เส้นกับซอส อ่า ผงซอสนะคะ นี่ เราต้องไฟแรงค่ะ ค่ะ โอเค เรียบร้อย ก็ใส่จานจัดเสิร์ฟนะคะ อันนี้เป็นของพ่อพ่อบ้านค่ะ ของลูกสาวก็จะใส่แต่ถั่วงอกค่ะ เรียบร้อยแล้ว ยากิโซบะง่ายๆค่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ สูตรนี้รับรองอร่อยค่ะ เป็นสูตรของอิซากายะที่อิ่มไปทำงานนะคะ ต้องผัดเส้นผัดผักก่อน แล้วค่อยมารวมกันทีหลัง ค่ะ ก็ยังลองทำดูนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก็นี่ก็แบบอิ่มก็ใส่ไอ้นี่ไปหน่อย อ่า โนริค่ะ ก็เป็นสาหร่ายเป็นผงๆนะคะ โรยลงไป ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามนะคะ ไว้เจอกันเมนูต่อไปค่ะ บ๊ายบาย